ลูกศิษย์หน่อยสิสวัสดีค่ะที่นี่สำนักสงฆ์ภูนมนางนะคะ อภิรพาเป็นลูกศิษย์ที่นี่นะคะของพระอาจารย์ละอองนรินโท มาปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปีห้าสี่แล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่จะมาปฏิบัติธรรมที่นี่ นี่คือลานนาคราชนาคปกนะคะ ท่านี้จะไปกุฏิพระอาจารย์ พระอาจารย์ละออง ท่านจำวัดอยู่นี่ตั้งสิบกว่าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุ ยี่สิบปีตอนนี้ก็สามสิบกว่าพรรษาแล้วค่ะ ไปชมกุฏิพระอาจารย์นะคะ เนี่ย ป่าไม้อะไรอาจารย์อนุรักษ์ทั้งหมดเลย พระอาจารย์เป็นทั้งสถาปนิกและก็วิศวกรไม่ใช่สถาปนิก แล้วก็วิศวกรประจำวัดเองนะคะ ดูกุฏิที่ท่าน อยู่ตั้งแต่เบื้องต้นนะคะเนี่ย ทรง เขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนเนปาลเหมือนประเทศเนปาลนะคะสวยไหมคะ อาจารย์นี่เขาเรียกทรงอะไรกุฏิอาจารย์เนี่ย
ได้
กุฏิเนี่ยเขาเรียกอะไร
ท่านบอกว่าจะถ่าย
ก็ถ่ายกุฏิไง กุฏิอาจารย์มันสวยอะ เขาเรียกทรงอะไรนะเหมือนเนปาลอะ
มีแต่ขี้เป็ดขี้ไก่นะ
เออธรรมชาติอะ
ไม่น่าดูนะ
นี่นี่จะเน้นธรรมชาติสวยงามไม่เหมือนใคร
ถ่ายก็ถ่ายไกลๆ
ไก่ ไก่ก็มีเยอะค่ะ ไก่บ้านไก่นาไก่ป่า ไก่แจ้ ธรรมชาติค่ะปุ๋ยธรรมชาติ มีไก่ หลงไปไหนแล้วหลงอะ
อยู่ข้างล่างอ่ะ
แล้วมันไปรับนะตะเกีย
เออระวังมันนะ
เฮ้ย โอ้อาจารย์ไก่นี่ทำไมเยอะจังเลย
ไม่รู้มันนะไก่ป่า
โอ้ ฮัลโหล สวยๆอย่างนั้นเลยอะ มันแพร่พันธุ์เหรอ
ไก่ป่าเกิดมีมันอยู่ป่าก็อย่างนี้นะ
เหรอ อืม เนี่ยอุดมไปด้วยป่า
เนี่ยคุณขวัญเขาอยู่ข้างบน
คุณขวัญอยู่ข้างบน
นะ
มานัดกัน มาไหว้
เดี๋ยวไม่ไป
มาไหว้ปู่ไหว้ย่าเอาผลไม้มาไหว้
ไม่ไปเรื่องนู้นบ้างอะจะมีคนอิม
ฮะไม่ไป
ทำไมรถไปถึง
ก็ดูก่อนควรจะไปไหมล่ะ
โอ้รถขึ้นไปถึงเลย
ได้แต่ก็ไหว้นี่ก่อน
ไปได้ให้แก
ไหว้นี่ก่อน
ไปโน่นไปนี่
ไหว้นี่ก่อนแล้วค่อยไปเจ้าแม่กวนอิม
เออ
ไหว้ไหว้ไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อน
เออเออ
มาขอพรแบบ <laughs> ต้อนรับปีใหม่
เออ
มาขอพรปู่ย่าให้ช่องลูกศิษย์ทำ YouTube ให้แบบ คนมาชมเยอะๆกดไลค์เยอะๆนะจะได้สร้างรายได้ได้ มีรายได้ก็ได้มี
ไอ้โน่นโน่นบ้างหลวงจะมีคนอีบ้างมีเยอะแยะ เออ
นาคราชนาคปกนาคราช
ถ่ายสองคู่นมนาง
นั่นแหละอาจารย์ มูตะเอมาจากระยองนำกัน
มาด้วยกันมั้ยดิ
มาจากระยองแล้วไปหาขน้อยที่กรุงเทพอาหารแฟนใหม่เขา
เออ
ลูกหลานภูนมนางอาจารย์ห้อยคอพระเครื่องนั่นน่ะ นั่นน่ะตัวโยงเลยพระเครื่อง ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณมาจากไหนคะ <laughs> ยินดีรู้จักค่ะ สำนักสงฆ์ภูนมนางต้อนรับนะคะ น่ะศาลา ศาลาที่จะร่วมกันสร้างค่ะ อย่าอย่าเมินเฉยนะคะ <laughs> ทำบุญร่วมกัน แต่เดี๋ยวอาจารย์เข้าไปนั่น
ผลไม้เนี่ยอันไหนถวายอันไหนถวายอาจารย์
ถวายอาจารย์ก่อนที่มีอ่าองุ่นกับลำไยแล้วก็น้ำของคุณแพ็คหนึ่งใช่ไหม ค่ะ ถวายพระอาจารย์ก่อน แล้วเราขึ้นไปข้างบน
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
นี่เดี๋ยวจะรออาจารย์ อาจารย์คะ อันนี้รับถวายไหม
โอ้ มีองุ่น
องุ่นกะ
โอ้
องุ่นกะลำไย
นี่กับทำไงอันนี้อะไรอันนี้ไม่ใช่
อันนี้
เอาแล้วถาด
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้อันนี้
ถาดไม่ต้องใช่ไหม
ถามไม่ต้องถ่ายหรอก
ตั้ง
อืม
ป่ะ มีลูกหลานภูนมนางมาจากทางไกลค่ะ
แล้วใบสี
ไปเสียข้างบนค่ะ น้ำน้ำคุณนะอยู่นี่แล้วใช่ไหม
ผมว่าแต่ว่ารู้ว่านี่
ค่ะ
ซื้อนมซื้ออะไรมาอีกแล้วเนี่ย
เออไม่ได้ซื้อสังฆทานมาเลย
อ๋อ <laughs> ยังยังอ๋อไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะจะต้องมาเองนะคะ <laughs> ไหว้พระก่อน ไหว้พระก่อนแล้วค่อยถวาย <laughs> เนี่ยลูกหลานมาจากทางไกลนะคะเนี่ย มานมัสการพระอาจารย์ ไหว้พระก่อนแล้วค่อยไปถวายข้างบน ไหว้พระกันก่อน ไหว้พระ ไหว้พระ ก็ซื้อของเอาวางบนโน้นเลยค่ะ ค่อยไหว้ วางบนนี้อันนี้ของท่านอื่นไม่ใช่ของเรา มีน้ำกับผลไม้ มา นมัสการพระอาจารย์นะคะ สำนักสงฆ์ภูนมนามยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะทำบุญ สร้างบุญสะเสริม สร้างสร้างกุศลสร้างบุญเสริมบารมี สำหรับตัวเอง ที่สัปปายะมากปฏิบัติธรรมก็ชั้นเลิศเลยค่ะสำหรับที่นี่ มีคล้อง ศาลากำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะ ยังสร้างไม่เสร็จ สร้างสามชั้นนี่ชั้นที่สอง ใช้เป็นที่ ใช้เป็นที่อะไรนะอาจารย์ รับอาคันตุกะเนาะ รับอาคันตุกะที่มาเยี่ยม ที่มานมัสการพระอาจารย์ แล้วก็พระพุทธปรารถนา นะคะ เชิญเชิญถวายได้แล้วก็ไหว้พระก่อน ลูกหลานจากจากจังหวัดระยองมาค่ะ ออกมาเมืองจังหวัดเป็นเพื่อนกับภูวดลศรีเพชร คนนั้นชื่อบุญส่งค่ะคนนี้ชื่อคุณวิไล <laughs> บุญขน้อยมากับบุญดิ บุญทรงมา มากระท่านบุญส่งอ่ะถวายเลยค่ะ เดี๋ยวน้าแสงจะไม่เป็นหลักฐานเอามาดิมาด้วยกันถวายด้วยกันมาสองคนอ่ะมาถวายด้วยกัน มาด้วยกัน เป็นเป็นผลไม้กับน้ำค่ะ สาธุค่ะ อ่ารับ รับพร
ไปรับพรไปด้วยกัน
รับพรไปด้วยกัน
รับพร สติวิโยวิวัชันตุสัพพโลโคปนัสตุมาเตภวะวันตรังโยตุขีทีกายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
นะถ่ายรูปคู่อาจารย์ป่ะเดี๋ยวป้าแสงถ่ายให้นะแสงถ่ายให้ เดี๋ยวเดี๋ยว